สวย อีกตัว
โห หัวนะ หลังมานะ
หึ
เด็กถึงหัวไม่ตาย เอาหลัง หายต้องระวัง โอเคเอาศพเพื่อนมาศพเพื่อน โอเคเดินแบก
ใน Steam ปะ
ฮะ
ใช้ Steam เล่นปะหรือว่า
เออใช่มันเพิ่มมา Steam ป่ะ
เพราะว่าฮันพี่
เดี๋ยวเราผมก๊อปเดี๋ยวผมก๊อปนั้นให้ ไอ้ คีไอ้ตัวนั้นมัน Steam มันอะ
ได้ได้ไอ้ตรงรหัสเพื่อนอ่ะ
ได้ได้ผมก๊อป อันนี้ของผม
อ่ะแอดไป มัน คิดไปคิดมามันดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มัน อ่ะมันก็สะดวกดีอ่ะแต่
ไม่น่าเชื่อว่าผ่านรอบไม่ตายกูไปเล่นมา280 ชั่วโมงแล้ว แต่ที่ไม่น่าเชื่อคือมากกว่าคือ New World เฮีย357 ชั่วโมง วันฮิว500 PUBG 556ดิสนีย์750ฮันโช1,400อ่ะ1,420 Warframe 1,923
เหมือนเกมโทรศัพท์
<laughs>
มันอันเดิมดีเนาะอันเดิมดีกว่าเนาะเอาตรงๆ
อืมอันนี้แม่งเยอะ
เยอะไม่เท่าไหร่
อันเดิมมัน
ชื่อหัวข้อซ้ำกันด้วย
อันเดิมมันดูขลังมากเลยอันนี้มันดูไม่ขลังเลย
อย่างเดียวเสร็จยัง
ยังผมหาปืนกระสุน3ใช่ก่อนกระสุน2ใช่ก่อน กระสุน1นั่นแหละเป็นฟิลโง่ๆนี่แหละ ก็มันเป็น Hunt Showdown 2นี่มันเปลี่ยนเป็น Hunt Showdown 198
อ่ะเหมือนนั้นไง เหมือน Warframe ไง <laughs> จาก30 นาทีมึงต้องเพิ่มเป็น1 ชั่วโมงนะงั้นน่ะ
ก็เมื่อก่อนมันก็1 ชั่วโมงนะใช่ปะ
ใช่แพทแรกๆอ่ะแพทแรกๆ1 ชั่วโมง จนกระทั่งคนแคมป์แบบแคมป์เอาตายอ่ะ
อืม
มันสนุกตรงแคมป์นี่แหละเกมเนี่ยเอาตรงๆนะมันไม่ได้สนุกตรงวิ่งยิงกันหรอก ฝรั่งมาแซะมึงมาเล่นเอเชียก่อนแล้วมึงจะรู้ไอ้เหี้ยขนาดโดต้ามึงยังเล่นไม่ไหวอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย มึงเล่นหลังคาได้มึงเอเชียเล่นหลังคาไม่ได้ไง
แม่งพร้อมจะ
ประเด็นคือแบบไม่ได้เล่นนานอ่ะแล้วเรารู้สึก
เรียบร้อย
มันมีทางออกไหม ไม่มีหรอกมันก็ต้องโอ้ยเจอไม่บนก็ล่าง
เข้าเถอะ
ยังไงก็ต้อง
ยังไงก็ต้องเล่นอยู่ดีอะ
เอาไง
เข้าก็ได้
เรียวน้ำไหม
อยากเห็น เอาผมให้ผมนำเหรอ
เออ
ได้
หัวหน้าตี้อ่ะหัวหน้าตี้เก่า
โอ้แต่ก่อนผมเล่นได้ดูทุกวันเนี่ยยังร้อนรนอยู่เลยพี่ ทำตัวไม่ถูก ได้ไหม
พยายาม เสียงเรียวเหรอ เชื่อตกใจ
มีอีกพี่มีอีก เฮ้ยอยู่เลยที่โอ้โหเท่แบบตาย เย้ย
ของพี่โดนเม็ดหนึ่งจะซ้ำอีกเม็ดหนึ่ง เข้าตรงตัวไม่กระสุนหายไปไหนไม่รู้
แม่งชอบเป็นแบบเนี้ย
เออ
บางทีเราเล็งโดนนะแต่แม่งไม่โดนเนี่ย
อืม
หรือว่าไปปรับแบบว่าเวลายิงต้องห้ามขยับอีกแล้ว ไม่รู้อ่ะ เพราะพี่เป็นบ่อย
ข่วยเอ้ยในบ้านมันอยู่หน้าบ้านมันอยู่กำแพงหน้าบ้านลุง
อืม
ยิงมัน ตรงนี้คอปเตอร์หน้ากูเลยหน้ากูเลย
ไปไปไป
เออ ไอสัตว์เอ้ยกูเคยคิดว่าอยู่ในบ้านจริงๆ
ไปนั่ง นั่ง
เจ็บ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  เออดีมาก
ไว้
รถศัตรู ศัตรู
เนาะ
สวยคอปเตอร์ เฮ้ยไปย้ำไปย้ำไปย้
ได้ได้ได้
ฉันจะตายจะตายเดี๋ยว
ลุงเตรียมยิงนะ
ำเออ ไหนวะตรงไหนวะ
นี่ไง
โอ้ยเชี่ยแม่นเกิน
มาแล้วจริงด้วยจริงด้วย
ไอ้เชี่ยแม่นมาก
น่าจะให้ หลังหินหลังหินเลยลุงหลังหินลุงหลังหิน
ระวัง
โอ้ยเฮียหลังหินนี่เหรอ
เรียบร้อย ใช่
เออ
กูไปดูอีหลังหินอีกหลังหินนึง